ทำมาจากศูนย์ Honda ท้ายพายุด้วยนะ เนี่ย ดูสิ โอ้ยก่อนมันเป็นป้าย
เป็น
สีฟ้านะทุนนะ
นั่นแหละมันเป็นประเทศไทยตรงเนี้ยข้างล่างมันเป็นประเทศไทยอ่ะ
<laughs>
แล้วมันถลอกมันสีมันจางหมดแล้ว มันนานแล้วบางคนเขาเหยียบตรงนี้ไงเรานั่งว่าจะนั่งคนเดียวมันมีคนมาเหยียบเยอะแล้วมันก็
อ๋อ โอ้เป็นรอยเท้าเลยนะทุกคนนะ
เห็นไหมคนเหยียบเยอะแล้วก็
นี่เป็นพ่อนะคนนะทุกคนนะแต่งรถขนาดนี้นะทุกคนนะโอ้โหสวยมาก ผมยอมรับเลย ก็ผมมาจอดรีวิวทางนี้ดีกว่าเพราะว่ารถมันเยอะนะฟังเสียงท่อเย็ดเนาะ นะราคาไม่กี่บาทหรอกมั้งที่ Shopee
900 กว่าบาท
900 กว่าบาทเกือบพัน
ขาดแค่บาทเดียวก็1,000แล้ว
นี่เรือนไม้ดิจิตอลนะ เดิมมาไม้เดิมมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะ
อืม
สวยสวยสีสวยเนาะอ้าว ปิดแล้ว
<laughs> เฮ้ย no no
เร็วจะจบคลิปไหมเนี่ย
ไม่
งั้นเดี๋ยวให้เจ้าของสตาร์ทเองดีกว่าไหม ถ้างั้น
ตัด
ลองสตาร์ทดู อ้าว
เปิดแล้ว
เย้อนุญาตได้เปิดแล้วนะผู้คน ต้องให้พ่อมาสตาร์ทนะ <laughs> ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ
แล้วแต่เขาอารมณ์ดีให้
ก็จะประมาณนี้ทุกคน เดินบัมเบิ้ลกันดูดีกว่า ถือว่าดังกันนะทุกคนนะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะที่อาจจะมี เสียงรบกวนที่แต่ผมคงไม่ได้ขี่ให้ทุกคนดูนะเพราะว่าเจ้าของรถเป็นพ่อคนแล้ว
อืม
ต้องดูลูกแล้วเนี่ย เผลอเปิด <laughs> ห้ำให้ดู <laughs> ยากอีกก็เป็นไงทุกคนทรงก็จะประมาณนี้เนาะ ต้องจัดสักคันแล้วมั้งเนี่ย
ขนาดเนี้ย เนี่ยที่ขนาดเนี้ยทรงมันได้เลย
ใช่พี่แต่ต้องกดอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าอยากดูอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน แล้วขอรถแล้ว
อืม
โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
รถ